เฮ้เฮ้หลอกเขาเหรอ เธออยู่ไหนอะฮึซูเฉียน เธอทำอะไรเธอเนี่ย เบาหน่อย เจ็บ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  ขอโทษเมื่อกี้แรงไปเหรอ เปล่า เมื่อกี้ตอนเดินอยู่ไม่ทันระวังระดับพื้น ก็ล้มลงไปแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วบาดเจ็บ เพราะตอนนั้นเหรอ ยังไม่ใช่อ่ะ หลังจากนั้นฉันก็ตกลงมาที่พุ่มนี้ยังไงล่ะ ว่าเจ็บเบาหน่อยสิ กระดูกไม่น่าหักนะ ปุ๊บหัวเราะอะไรอ่ะ นายในตอนนี้อ่อนโยนมากเลย ไม่ช่วยดูแผลแล้วเว้ย ไอ้ยา เธอไม่เคยฟังมันบ้างเลยนะ ขึ้นมา เอ๊ะ หรือเธอจะกระโดดดึงๆกลับโรงเรียนล่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ เวลาแบบนี้หาหัวข้อชวนคุยน่าจะดี เรื่องเล่าผีเมื่อกี้ตอนจบเป็นไงแล้ว พูดอะไรตอนนี้ เท้าเจ็บอยู่ไหม นายเป็นห่วงฉันเหรอ บ้านะ ฉันกลัวว่าเธอไปฝึกซ้อมไม่ได้หัวหน้าเธอก็จะฆ่าฉันนะสิ นายยังโกรธฉันเรื่องจีอาฉีอยู่เหรอ อืม เอาทำไมอ่ะ ฉันทำอะไรผิด ฉันไม่รู้ ฉันแค่ไม่สบอารมณ์จบไหม นายเป็นคนนอกใจ คนนอกใจก่อน นอกอะนอกใจอะไร เธออย่าพูดไปเรื่อยสิยิงโง่ สรุปง่ายๆก็คือฉันไม่มีความรู้สึกชอบหล่อนแม้แต่นิดเดียว ขอร้องละ เธออย่าเอาหล่อนมาคู่ฉันเลยนะ อ๋อ งั้น ผู้หญิงที่นายรู้สึกดีด้วยที่สุดคือใคร?